ข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมครับก็กรณีของ ดาราสาวนะครับร้องปปงครับหลังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอกนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือน้องเบส ชนิดาภาครับลองดูครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับน้องเบสนะครับก่อนจะมาร้องที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงนะครับคุณเบสครับชนิดาภาพงศิลพิพัฒน์ แกเป็นนักแสดงสาวนะครับไปแจ้งความครับที่กองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอทตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับพร้อมเล่าเรื่องแบบนี้ฮะบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยไปเจอโฆษณาใน Facebook รับสมัครนักรีวิวโรงแรมรายได้กว่า สามหมื่น บาทจึงสนใจนะครับแล้วก็ติดต่อไปทักไปนะครับ จากนั้นนะคนร้ายเองเนี่ยก็โหลด Telegram นะครับเพื่อจะเข้าไปพูดคุยในนั้นมีรหัส ไอ ดี ให้แล้วแอดมินเนี่ยทดสอบให้เขียนรีวิวโรงแรมอ้างว่าเพื่อดูทักษะก่อนแล้วมีค่าเสียเวลาให้เธอเองเนี่ยก็ลองทำไปนะครับซึ่งก็ได้เงินเข้ามาจริงๆนะครับแต่ว่าตอนนั้นเป็นแค่หลักสิบเท่านั้นเองเพื่อความมั่นใจครับว่าเธอเองเนี่ยไม่ได้โดนหลอกเธอก็เลยเอาชื่อบัญชีที่โอนเงินเนี่ยเข้ามาตรวจสอบนะครับพบว่าไม่มีบัญชีม้าก็เลยทำต่อครับคุณผู้ชมครับโดยคนร้ายเนี่ยมีกติกานะครับว่าถ้าทำครบหนึ่งร้อยคะแนนเดี๋ยวจะรับคุณเข้าทำงานครับ
พอเธอทำไปเรื่อยๆได้ ห้าสิบ คะแนน ก็ถูกดึงเข้าไปอีกกลุ่มหนึ่ง อ้างว่าเป็นแคมเปญรีวิวร่วมกับเอเจนซี่จองโรงแรมชื่อดัง ดังนั้นต้องโอนค่าดำเนินการไปก่อน พอรีวิวลงแพลตฟอร์มครบตามที่กำหนดแล้วก็จะคืนเงินให้ พร้อมกับมีค่าคอมมิชชั่นแบบขั้นบันได เริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาท พอเธอรีวิวแล้วก็แชร์ลิงก์โรงแรมไปไม่ถึง สอง นาที ได้เงิน สี่ร้อย บาท พร้อมกับค่าคอมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้เธอหลงเชื่อ แล้วก็ทำต่อถึง ห้า ครั้ง พอครั้งที่ ห้า ครั้งนี้ถูกดึงเข้าไปอีกกลุ่มหนึ่ง ในนั้นมีสมาชิกแค่ ห้า คน อ้างบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่ม วี ไอ พี กติกาเหมือนเดิมก็คือ น้องจะต้องโอนเงินไปก่อน แต่หลักหมื่นบาท และต้องทำภารกิจให้เสร็จทันเวลาพร้อมกันทั้งกลุ่มพอทำเสร็จคนร้ายก็อ้างว่าน้องทำผิดกติกา อย่างเช่น แชร์ไม่ครบแพลตฟอร์มที่กำหนด โอนเงินไม่ทันเวลาที่กำหนด ทำให้ไม่ได้เงิน ถ้าอยากได้เงินต้องโอนเงินเพื่อทำภารกิจต่อให้ครบ จากนั้นคนในกลุ่มก็จะเริ่มกดดันน้องเบส กล่าวหาว่าเป็นเพราะเธอทำภารกิจไม่สำเร็จ เธอโดนกดดันแล้วก็ต้องยอมทำภารกิจต่อไปเรื่อยๆ สุดท้ายโอนไปสูงสุดที่ หกแสน บาท น้องบอกว่าตอนนั้นเริ่มได้สติแล้วก็คิดเหมือนกันว่าน่าจะโดนหลอกก็เลยหยุดโอน ทีนี้คนร้ายก็ส่งข้อความมาถามอีกว่าไม่อยากได้เงินคืนหรอ แต่ว่าน้องไม่ตอบ นับตั้งแต่ภารกิจแรกจนถึงเงินก้อนสุดท้ายที่โอนไป ถ้านับเวลาคือตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึงเที่ยงคืน แล้วน้องเบสโอนเงินไปทั้งหมดมากกว่า หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ ทีนี้พอตั้งสติได้ก็ให้เพื่อนไปตรวจสอบบัญชีที่เธอโอนเงินไป ปรากฏว่าเป็นบัญชีม้าทั้งหมด สี่ บัญชี ก็เข้าแจ้งความกับตำรวจ แล้วก็อยากให้เรื่องของน้องเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคน
แล้วก็มาวันนี้นะครับเธอเองตั้งใจยื่นเรื่องกับทางปปงนะครับเพื่อให้ตรวจสอบบัญชีม้าของขบวนการหลอกรีวิวโรงแรม เพราะหลังจากแจ้งความนะครับก็มีผู้เสียหายเนี่ยติดต่อมาหาเธอเนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับว่าถูกหลอกแบบเดียวกันเลยโดยเฉพาะขบวนการหน้าม้านะครับที่กดดันให้โอนเงินที่อ้างว่าลูกป่วยต้องใช้เงินก็พบว่าใช้รูปเดียวกันกับที่เคยหลอกเธอเหมือนกันรวมแล้วนะครับตอนนี้มีผู้เสียหายที่ติดต่อเธอมาเนี่ยสิบกว่าคนแล้วนะครับมูลค่าความเสียหายกว่าสองล้านบาท พร้อมกับยอมรับนะครับว่ามีหลายคนนั้นแสดงความเห็นตำหนิเธอด้วยที่ไปหลงเชื่อได้ยังไงทั้งๆที่ก็มีข่าวเตือนอยู่บ่อยๆแต่เธอบอกว่าสาเหตุที่หลงเชื่อเพราะมิจฉาชีพเนี่ยเปลี่ยนกลโกงทุกวันครับครั้งนี้เนี่ยใช้วิธีกดดันบีบด้วยเวลาที่ต้องทำทำให้ไม่มีเวลาในการตัดสินใจแล้วก็ไม่มีเวลาไตร่ตรองให้ดีซะก่อนนะครับบอกขอร้องเถอะครับชาวเน็ตอย่าซ้ำเติมเลยนะเนี่ยครับเอาลองฟังดูนะครับ
ตั้งแต่ที่มีข่าวออกไปนะคะ มีผู้เสียหายติดต่อมาบอกว่ามีกรณีเดียวกับเบสเลย แล้วก็มีกรณีใกล้เคียงค่ะ มีโดนจากเพจเดียวกันด้วย แล้วก็ต่างเพจด้วย แต่เป็นลักษณะงานคล้ายๆกัน โชคดีตรงที่ว่าพอข่าวของเราออกไปอะค่ะ ก็ทำให้บางคนที่กำลังจะคลิกเข้าไปเนี่ยหยุดทัน แต่บางคนก็คือกำลังเป็นเหยื่อแล้ว แต่พอเห็นข่าวของเราเขาก็หยุดโอน เบสมองว่ามันอย่างน้อยเราได้ช่วยเหลือคนนะคะ ณ ตอนนี้ที่รวบรวมประมาณ สิบ คนค่ะ มูลค่าความเสียหายน่าจะประมาณเกือบสองประมาณเกือบสองล้านค่ะ จริงๆการที่เบสออกมาออกมาพูดอย่างเงี้ย หลายๆคนก็จะบอกว่าเออแบบเหมือนโดนเหมือนเราก็โดนเขาเรียกว่าอะไรรุมต่อว่าเนาะเออสวยแต่โง่หรืออะไรเงี้ยหรือหรือแม้กระทั่งว่าแบบเออมีการศึกษาสูงแต่ทำไมถึงยัง
ขณะที่รองโฆษกประจำสำนักงานปปงคุณสุปราณีสถิตชัยเจริญ บอกว่ารับเรื่องร้องเรียนนะคะแล้วก็จะดำเนินการต่อตามขั้นตอน ลักษณะของเคสนี้เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนที่มีผู้เสียหายหลายคน เป็นความผิดมูลฐานฟอกเงิน ถ้าศาลมีคำสั่งให้คืนทรัพย์ให้ผู้เสียหาย ก็จะดำเนินการต่อไป แล้วบอกด้วยว่าทุกวันนี้รูปแบบของมิจฉาชีพเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ การติดตามทรัพย์ก็ยากขึ้นเพราะว่าไม่ได้เป็นเพียงแต่บัญชีม้า บางครั้งมิจฉาชีพใช้บัญชีเหยื่อด้วยกัน มาหลอกให้โอนเงินลักษณะคือโอนวนไปวนมา เพราะฉะนั้นถ้าตกเป็นเหยื่อต้องรีบแจ้งธนาคารให้มีการอายัดบัญชี แล้วติดตามเส้นทางการเงินทันทีค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยคือพยายามป้องกันตนเองไม่ให้เป็นเหยื่อก่อนนะคะให้ฉุกคิดเอาไว้ตลอดเวลาแต่ว่าฟังจากรูปแบบสถานการณ์อาชญากรสมัยนี้คือเปลี่ยนเร็วมากและเขาค่อนข้างจะมีจิตวิทยาค่อนข้างดีถ้าเมื่อกี้ฟังคือเหมือนเป็นจิตวิทยาหมู่ไม่ได้ทำคนเดียวแต่ทำเป็นลักษณะของขบวนการแบ่งหน้าที่กันทำนะคะแล้วก็ไม่ให้เวลาผู้เสียหายที่จะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ตัดสินใจ นานนะคะจะใช้กลอุบายในการที่จะเร่งรัดแล้วก็ เร่งเร้าว่าถ้าไม่ทำตอนนี้คือไม่ได้เลยแล้วสิ่งแรกที่แนะนำประชาชนคือถูกเลยนะคะเมื่อรู้ตัว โทรแจ้งไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะอันดับแรกเลยรีบแจ้งธนาคารก่อน
ใช่อายัด
ธนาคารของตัวเราเองก่อนนะคะในการอายัดกรณีที่มีการโอนเงินจากธนาคารหนึ่งไปอีกธนาคารหนึ่งธนาคารสามารถที่จะประสานงานกันต่อเนื่องไปยังธนาคารดังกล่าวได้ซึ่ง เร็วสุดโทรหาธนาคารและธนาคาร ไปช่วยกันในการติดตามเส้นเงินก่อนที่เงินจะถูก cash out ออกไป
เนี่ยครับก็ ยังไงซะก็คงจะต้องเตือนอีกครั้งหนึ่งก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับเพราะเรื่องแบบนี้นี่โอ้โหเยอะแยะมากมายตอนนี้มันมาหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
อีกอันนึงไหนๆจะพูดเรื่องนี้พูดถึงตัวผมด้วยมันจะมีถ้าเกิดคุณเข้าใน Facebook บ่อยๆ TikTok บ่อยๆเนี่ยมันจะมีบุคคลเนี่ยเอารูปผมเองเนี่ยไปแอบอ้างนะ
ค่ะ
บางทีก็เป็นว่าผมมาโดนจับ เออโดนจับใส่กุญแจมือพาเข้าเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้คนเข้าไปกดในคลิปพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปอีกลิงก์หนึ่งให้ไปกู้เงินให้ไปทำ
อา